สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของสวนดอกไม้บ้านพ่อกับแม่นะคะ ที่นี่พิกัดอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ เราเป็นสวนฤาษีผสมนะคะ ที่ จำหน่ายต้นพันธุ์แล้วก็กิ่งสดฤาษีผสมนะคะ วันนี้หลังจากที่ไม่ได้อัพคลิปมาสักพักหนึ่งนะคะ วันนี้มี เอ่อแม่มีฤาษีผสมที่พร้อมปลูกนะคะ คือติดรากเดินดีเต็มที่แล้วนะคะ วันนี้มีน้องปลากัดนะคะ น้องปลากัด เอ่อปลากัดเนี่ยน่าจะเป็นพันธุ์นำเข้า น่าจะเป็นพันธุ์นำเข้าหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่ว่าตอนนี้กัดสีกำลังสวยเลยนะคะ อันนี้ได้ไปคือพร้อมปลูกเลยนะคะ เป็นพุ่มแล้วค่ะ เดี๋ยวให้ดูฟอร์มนะคะ นี่ค่ะ ฟอร์มฟอร์มแบบนี้นะคะ ถุงใหญ่ค่ะ ถุงประมาณ ถุงประมาณห้านิ้วเกือบหกนิ้วนะคะ เป็นฟอร์มพุ่มแบบนี้นะคะ อ่า กัดสีสวยเลย ตอนนี้กำลังปัดกัดเป็นสี กัดเป็นสีส้มอมชมพูนะคะ แบบนี้ค่ะ ทุก เนี่ยค่ะ ทุกๆทุกๆถุงเลยนะคะ เป็นประมาณนี้นะคะ ก็อันนี้ราคาแบ่งปันอยู่ที่ถุงละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ค่าส่ง หกสิบถุงละหกสิบบาทนะคะ ถุงต่อไปสิบบาทนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะเมย์ฝากเบอร์โทรไว้ที่หน้าจอเหมือนเดิมนะคะ ท่านไหนที่มีไลน์เมย์ก็ทักมาได้เลยนะคะ มีพร้อมส่งค่ะ จะให้ดูนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่ ฟอร์มพุ่มทุกถุงนะคะ นี่ค่ะ พุ่มใหญ่เลย สูง ฟุตเลยฟุตขึ้นไปอีกค่ะ นี่ค่ะ ท่านไหนสนใจทักมาได้เลยนะคะ มีจำนวนจำกัดค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ